บุญมาถวายสังฆทานมาทำโน่นทำนี่เราบอกเป็นบุญละใช่บุญอย่างที่พระเจ้าตรัสจริงหรือเปล่าเราบอกเราศรัทธาพระเจ้าถามว่าวันเนี้ยมีนิสิตในห้องเนี้ยจำพระสูตรที่พระเจ้าเคยพูดได้สักพระสูตรหนึ่งไหม สิ่งที่พระเจ้าเคยตรัสมาไว้เนี่ยสักคำหนึ่งบทหนึ่งมีไหม หาแทบไม่ได้ใครมีช่วยยกมือหน่อยดิฉันจำพระสูตรที่พระเจ้าตรัสสอนไว้ได้หรือชาวพุทธตามทะเบียนบ้านในห้องนี้ก็ได้ ใช่ไหม ไม่ง่ายเหมือนกันนะซึ่งเป็นลักษณะหนึ่งของลักษณะแห่งผู้มีศรัทธาของความมีศรัทธาที่ถูกต้องที่พระเจ้าทรงตรัสไว้ ว่าการศรัทธาตถาคตที่ถูกต้องเนี่ย จะต้องทรงจำคำของท่านได้ คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น แม้หนึ่งบท